ฟังเสียงก้องแล ฟ้าแดงตะวันตกดิน ฝนตกรินริน ได้ยินเขียดจะนาร้องเขียดโม่และเขียดขาคำเต้นรำส่งเสียงดังก้อง ฝนตกทั่วทั้งทุ่งทองรวมฉลองน้ำนองกลางปลิว ลมโบยโบกกระโชกพัดต้องไกลสาว18หนาว บ่มีชายมาแลเลี้ยวผู้สาวชาวนาก็ยังทำนาอยู่เพียงผู้เดียว หัวใจเหมือนข้าวคอยเกี่ยวได้แต่เลี้ยวหาใครสักคน มีหน้าดำหน้าดอนและหน้าหวานน้องบ่เกียจคร้านถึงแม้จะเป็นคนจน ฝนตกแดดออกน้องก็ยังสู้ทน เหมือนข้าวคอยฝน รอคนมาเกี่ยวไป ชาวนาร้อยล้าน พี่ชายเคยได้ยินบอก ถ้าแม่และพ่อต้องขายที่นาวันใด เมื่อรู้แล้วพี่จะบ่ช้าอยู่ใย มามาไวไว มารับสะใภ้ด้วยเงินแสน
อย่าเพิ่งอ่ะ ค่ะนางรำบ้านสอนะคะ กลุ่มแม่บ้านบ้านสอนะคะ วันนี้กลุ่มแม่บ้านบ้านสอมาช่วยงานนะคะ เด็กเสิร์ฟก็เป็นนางรำก็เป็นนะคะ นักร้องก็เป็นนะคะ เป็นได้ทุกอย่างค่ะ นำทีมโดยคุณย่าคนสวยของเรานะคะ มาในผ้าถุงสีเขียวนะคะ อันนี้แม่ครูนะคะ คุณย่าหนูเองนะคะ
ฟังเสียงโป้งแล ฟ้าแดงตะวันตกดิน ฝนตกรินริน ได้ยินเขียดจะนาร้องเขียดโม้และเขียดขาคำเต้นรำส่งเสียงดังก้อง ทั่วทั้งทุ่งทองรวมฉลองน้ำนองกลางเปลี่ยว ลมโบยโบยกระโชกพัดต้องไกลสาว18หนาว บ่มีชายมาแลเลี้ยว ผู้สาวชาวนาก็ยังทำนาอยู่เพียงผู้เดียว หัวใจเหมือนข้าวไฟเขียวได้แต่เลี้ยวหาใครสักคน มีหน้าดำหน้าดอนและหน้าหวาน
สวยไหมคะนางรำบ้านสอ
น้องโบเสียงกรานถึงแม้จะ
แม่บ้านก็อยู่นี่นะคะ นักร้องก็อยู่นี่นะคะ
น้อง
เด็กเสิร์ฟก็อยู่นี่ค่ะ
น้องก็ยังสู้ทน
ครบค่ะ ครบทีมนะคะ
คอยฝน
ไม่ใช่รำอย่างเดียวนะคะทำงานก็ทำงานค่ะ ล้างถ้วยล้างจานเสิร์ฟค่ะ
ขบวนสวยงามมากนะคะแห่เจ้าบ่าวนะคะ วันนี้งานมงคลนะคะ
พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้การ ขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าว
สวยงามมากนะคะแม่บ้านบ้านสอ
ได้เดินทางมาถึงแล้วเนาะครับเนาะ กำลัง ไกลแล้วครับ เตรียมไว้นะครับเด้อพระเจ้าสาวประตูเงินประตูทองเด้อ เตรียมไหมผู้ใดสิจับประตูเงินประตูทองนะ เอา นั่นมีแต่ผู้ยกมือมาดิเอา มึงเด้อไอ้น้องเด้อเบิ้ง แขกเรือเขาเด้อครับมา โอ้
โอ้ยก็ฟอดหน่อยเดี๋ยววะ โอ้ยฟอดมาแต่พุ่น
ไปจับทำกันจังแบ่งกันเด้อ <laughs> ผลประโยชน์มันลงตัว ประตูเงินประตูทอง
นะครับหลังจากที่พี่น้องทาง นะฮะบ้านม่วงนะครับมาต้อนรับและกัน อันนี้ก็คือสิเป็นพิธีงาน นะครับเนาะ
ทีแรกที่คิดจะพาน้องดีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง
ค่ะอันนี้หน้าเจ้าบ่าวนะคะ ถึงแล้วนะคะ
เรื่องพานี
ประตูเงินประตูทองนะคะประเพณีอีสานบ้านเรานะคะ
พี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ ที่เป็นชายชาตรี ควรรู้จักขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่ง
ตอนนี้ก็
สินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวาย
เจ้าบ่าวก็มาถึงบ้านเจ้าสาวแล้วครับ
พี่พกเงินมาลาย
กำลังจะผ่านประตูเงินประตูทองครับ
เพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้ย้ายเพื่อเปิดทาง
ประตูเงินผ่านไปแล้วนะคะ
เข้าไปหานวลนาง
อันนี้ประตูทองนะคะ
สีไทยจะได้
เจ้าสาวมีกี่ประตูนี่
สอง
ประตูเงินประตูทองประตูอะไร
ใช่ค่ะ ประตูเงินประตูทอง
โอ้โห
เอาไม่เอาไม่ เอาไม่ ไม่จะมีห้าประตูนะคะ เอาดังๆนะคะเอาดังๆเอาดังๆเอ้ยเอาประตูนะไอ้โยไอ้โย
มา
เอาเอาเอาแค่
โอ้ย
ไม่ดัง เอาตัวนี้ครับตัวนี้ดังแน่นอนตัวนี้ดังแน่นอน ดังอยู่ตัวนี้ก็ดังอยู่
แสดงว่าท่านจะว่าหมอดหมอด ต้องดังกว่านี้ ต้องดังกว่านี้
ดังเบา
ขออีกเทียครับขออีกเทียครับ ขออีกเทียครับขออีกเทียครับบ่ดังแฮงบ่ดัง